โอ้โห จะใหญ่ขนาดนี้ มาเลยป้ายดอกไม้ลงนะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ แต่ว่าเผื่อสำหรับ อยากให้แบ่งๆกันรวยๆ แบ่งๆกันขายเนาะพี่เนาะ ใกล้ไปปะวะเนี่ย ถอยออกมาหน่อย American Eagle นะคะ ป้ายดอกไม้จะเป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะคุณพี่
ใหม่จริงเนาะ
ใหม่สิเบอร์หนึ่งนะ เออ แต่ว่าป้ายเนี้ยมันจะติดแบบไม่มีหมวกปนบ้างนะคะ ป้ายนี้เขาพิเศษนิดนึงกับเพื่อนนะคะ จะติดแบบไม่มีหมวกปนบ้างนิดนึงนะคะ แล้วแต่กระสอบเนาะ รวมใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะ อะไร ดูความใหม่พี่ โอ้ยเสื้อผ้าล่มมีค่ะ ยังไม่ได้รีวิวจะหมดแล้วนะคะ สกรีนดูดิ ใหม่มาก ถ้าใหม่ไม่จริงไม่กล้าให้ซูมใกล้ขนาดนี้นะพี่นะ เสื้อผ้าล่มเรา
Billabong
ไม่ได้ของแม็กเลย
Billabong ตัวนี้ Billabong สวยมาก
อุ้ย Billabong น้ำแบรนด์ห้างนะคะ ใครๆก็รู้จักอยู่แล้วนะคะ เดทดอกไม้มีค่ะพี่สั่งได้เลยนะคะ สี่พันห้าร้อย เบอร์หนึ่ง Abercrombie ค่ะ ไม่ใช่ป่ะนี่ เออ ใช่
ตัวนี้เป็นสกีเอ้ยสกีปะ
ปักปัก
หมดแรงแล้วเหรอ
ใจเย็นอ้วน
ไม่ไม่เอาไม่ไม่
ไม่ได้
มันนั่งนิ่งไปกูนะ
นี่เปล่า นึกว่าหลับหรือเปล่า หลับกลางอากาศ
โอ้ยตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ สวยมาก Aeropostale
น่ารักมาก คือใหม่จริงๆนะ <laughs> โอ้ยดูดิ ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยกระสอบหนึ่งสวัสดีค่ะทุกคน
ตัวนี้น่ารักอีกแล้วปัก
ปัก ปักนะคะ วินเทจล้วนไม่มีจานา นี่เอาเอาจริงๆนะพี่ขายเสื้อผ้ามายังไม่รู้จักว่าวินเทจเป็นแบบไหน คือว่าสไตล์วินเทจแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ดู โลดมากใหม่มากเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสีย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ
ดิสนีย์ตัวนี้ดิสนีย์นะคะ ปีสองพันสามเนาะ
อ๋อปักด้วย เสื้อกั๊กขนเป็ดไม่มีค่ะ
ไม่ได้ ขนแมว
ขนหนู
รีบอก
ขนหมูเอ้ยขนหนู <laughs> ไม่มีค่ะพี่จ๋ามีแต่พวกเออสเวตเตอร์มันมาแรงสเวตเตอร์พี่เอาสเวตเตอร์ไปขายดีกว่าเชื่อดิ ไนกี้ค่ะตอนนี้ใหม่มาก ใหม่จนกล้าซูมขนาดนี้ทะลุจอไปเลยไหม
เห็นป่ะเนื้อผ้าเขาจะแบบใหม่จริงๆ
ทักมาขอรีวิวได้เลยคุณพี่ทักมาขอรีวิวได้เลยนะคะ Forever ค่ะตัวนี้ กระสอบ สี่สิบห้า โลนะคะป้ายดอกไม้จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยตัวบวกลบนะคะพี่จ๋าใครรับรีวิว สามพันห้าร้อย แค่ส่งให้ฟรีอุ้ยเลิศมากกระสอบใหม่ค่าส่งจ่ายปลายทางนะคะ
ใหม่มาก ใหม่จริงๆ แบบใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะ มีทั้งสีหวาน มีทั้งสีแบบว่า ทึบๆก็มีนะเนี่ย ขายดีมากนะคะ ตอนนี้จะหมดแล้วไม่พอขายแล้วนะ ดูสกรีนดิพี่ ไม่มีแตกเลยอะ Aero Pastel อุ้ยตัวนี้น่ารักเหมือนไปเกาหลีเลย ยืมใส่ไปเกาหลีนะ โปโล โปโลก็มา บอกเลยนะคะว่าซื้อไปเนี่ยคุ้ม เพราะว่ามันใหม่จริงๆ American Eagle นะคะ ใหม่เลยนะพี่ๆนะ สวยมาก ขอบคุณค่ะ ใครอยากได้ลูกนี้นะคะ สามพันห้าร้อย ส่งให้ฟรี รีบพิมพ์มาเลย เอ พี ที ไนน์ โอ้ย ดูสีใหม่มากนะคะ สีหวานแหวว สีน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย เด็กผู้หญิงซื้อใส่ได้นะ เด็กนักเรียนนักเรียนเนาะ ใส่ได้ทุกวัยเลยนะคะ เป็นซิปบนสวมนะคะซิปก็แบบ ขายเด็กนักลงนักเรียนเงี้ยนักศึกษาอย่างเงี้ยเนาะพนักงานห้างเงี้ยนะคะใส่ไปทำงาน อุ้ยตัวนี้น่ารัก ปัก ผ้าดีนะคะงานนี้เบอร์หนึ่งผ้าเขาจะใหม่นะ อุ้ยตัวนี้เป็นเสื้อขอบ ผ้าใหม่มากจริงๆไม่มีขนเลย รับรีวิวอะใครมึงจิ้ม
ฮัลโหลค่ะ พี่กมลวัน จ้าพี่ ไม่ได้เข้าซอยยี่สิบพี่ต้องเลยซอยยี่สิบมาค่ะ
ฮอลลิสเตอร์ตัวนี้ big logo
ใช่ค่ะ แล้วพี่ต้องลงสะพานบางบางน้อยอะค่ะแล้วก็ให้ชิดซ้าย
นี่ big logo ตัวนก big big เลย
แล้วจะเจอป้ายซูชิไหมตัวใหญ่ๆ ตรงป้ายรถเมล์เลยค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามา ค่ะพี่ จ้าแต่พี่สวัสดีค่ะ
คุณพี่ทัก inbox เลยนะพี่อะไรอะได้รีวิวเมื่อกี้พี่กมลวัน
กมลวัน
กูดูแก่จัง
หืมมึงอ้วน มึงไม่ได้แก่
อวดด้วย Aeropostale
โอนาวีอุ้ยใหม่มาก ฮาร์ดล็อกค่ะ ตัวนี้สวยมาก สีแดง อุ้ย ใครวะ
โอ้ยอะไร
แก๊ปค่ะ สวยมาก มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ
ดูอะไรจ๊ะ อุ้ยตัวนี้น่ารัก อุ้ยมีนี่ด้วยวิกตอเรีย
ดูงานอะไรคะพี่
Victoria's Secret
เข้ามาเลยพี่ ไม่ได้ยิน ดูความใหม่ สกรีนแบบหืมแน่นมาก ไม่มีแตกเลยนี่สกรีน
โพนี่นี่
ป้ายไหนคะพี่
เมื่อวานเพิ่งดูแล้วมันมันจะมีกางเกงไอ้สเวตเตอร์
โพนี่โพนี่
เอากางเกงสเวตเตอร์
กางเกงเหลือไหม
พี่ดูกางเกง
โพนี่อะค่ะโพนี่
ก็เสื้อสเวตเตอร์
big logo
ค่ะ
มันมีราคา
สองพันเก้ากับสามพันห้า
มันต่างกัน
สามพันห้าก็ใหม่กว่า
เอากางเกงสเวตเตอร์
แยก
เราเลือกได้ไหม จ้ะ
พาพี่เขาไปดูกางเกงสเวตเตอร์หน่อย
ยังไงก็ไม่กล้า
คือโกดัง
โอ้ยสวยมากเลยตัวนี้
แล้วพี่คนไม่อยู่
ตัวนี้สวยนะ โอ้ค่ะใช่เบอร์หนึ่งอันเนี้ย
อันนี้เบอร์หนึ่งอะครับ
ใช่ค่ะสามพันห้า ค่าส่งประมาณสองร้อยค่ะพี่อ้าวพี่แบตหมด นี่นี่ไปไปกับพี่เขาเลย
พี่เขามามอไซค์พี่เขาไปไง
ฝากส่งเปล่า เอ๊ะ ฮัลโหลค่ะ อเวนิวไหนวะ พี่ พี่เห็นป้ายรถเมล์หรือยังคะ ชูชีพไหมอะค่ะลงสะพานมาหรือยังพี่
Forever
อ่ะหนูอยู่ด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังพี่เลี้ยวซ้ายเข้ามา ใช่ค่ะตรงไม้สุดเลยอยู่โกดังขวามือค่ะ
ใหม่จริงดูดิ ใหม่มากเลย
จ้ะ จ้าสวัสดีค่ะพี่ ใหม่กริบใหม่กราเบอร์หนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะสภาพเขาก็จะใหม่ เบอร์รองสภาพก็จะ drop ลงมานะคะป้ายดอกไม้ป้ายเดียวที่แบบเออค่อนข้างมีไม่มีหมวกปนบ้างนะคะคุณพี่ อันไหนอะอะไร บลูทูธอันไหน
ช่วงนี้
ใช่ป่าวะ สวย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 
วงคำเหลา โอเค
อืมหูก็โทรศัพท์
ว้าว
ไม่ห่างกันเลย ฮัลโหลค่ะ
ว้าวไอไอคนนี้เขาชื่ออะไรนะ เนี่ย นักร้องหรืออะไรวะ
โอ้พี่รีบอะดิ กลับไม่ทันเหรอ อื
ไนกี้จ้า
ม
ไนกี
ไม่พี่นึกว่าน้องอ่ะ
้
standby รถให้พี่วันละคันไง
เนี่ยใหม่มากเลย
ไม่มีเหรอกลับไม่ทัน
อ้าว ตัวนี้นอติก้าจ้ะ เออแบรนด์ก็มีให้ลุ้นนะคะ เอาไปทำราคาได้นะ ใหม่จริงๆ
ไม่มีใครรู้จักเลยเหรอ
ใครอยากได้รีบสั่งเลยนะคะ ตอนนี้ของแบบใกล้จะหมดแล้วนะคะ
นี่ตัวนี้น่ารักตรงนี้เช้าไม่มาลงอย่างวันเนี้ยพี่อะลงของไม่ทันเลยกว่าจะมาลงของพี่นี่
ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
อื มงั้นขึ้นพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่มีรถ
อยากลง <coughs> ทุกวันเลยนี่ เห็นไหม เพลงอะไรวะเนี่ย
ก็ไอ้นั่นไงเขาก็โทรมาเสนออยู่อะ
เออ หรือว่าเอาดีวะ
เออเขาก็โทรมาเสนออยู่เขาก็บอกมีราคาเหมาด้วยนะ
ขอแล้ว ขอกูแล้ว
อืม ให้ถูกกว่าไหมเหรอ
เท่ากัน อ่ะ โทรมาหากูอีกรอบนึงเว้ย งานไหนคะ อ๋อ ดูอะไรคะพี่
เออเป็น อยากได้เอ่อไหมพรม เอ่อคริสต์มาส
มา
แดงแดงอ่ะ
มาลงปะวะวันเนี้ย
วันนี้มีคนช่วยไหม
ไม่มีเหรอ มีปะที่นี่
มีป่ะไปดูดิ
มีสองลูกนี่ เดี๋ยวดูก่อน
เมื่อเช้าขายขายนะ ขายไปน่าจะขายไปแล้วแหละมั้ง อ้าวตัวนี้แวนใครสนใจทัก inbox มาเลยนะคะรีบสั่งเลยตัวนี้แวนนะ แวน มีแบรนด์ให้ลุ้นทำราคาทุกกระสอบนะคะเป็นงานแบบว่า เบอร์หนึ่งจริงๆนะคะประมาณกี่ตัวหรอประมาณร้อยตัวบวกลบนิดนึงนะจ๊ะ น้ำหนักสี่สิบห้าโลค่ะแต่ว่างานเบอร์หนึ่งผ้าจะค่อนข้างที่จะสะอาดนะจ๊ะ พี่ๆคนไหนอยากได้นะคะรีบสั่งกันเลยดูดิสกรีนไม่มีแตกเลยเบอร์หนึ่งนะคะ ฮะ มึง ไซส์มึง
ใครเอฟเป็นเนี่ยแยกไว้เลย
อาดิดาสดอกใหญ่เบลเลอร์บัตเทอร์
อาเลฮาวายอยู่โกดังไหน
และเป็นเสื้อขอบโคตรน่ารักเลย
แยกไว้อ้วนเผื่อเอฟลูกค้า
โอ้ย เดี๋ยวก็เหมือนอะไรเมื่อเช้าค้าบอกจะไว้ใส่เอง
อะไร
อาดิดาส ไอ้แค่บอกจะ เอฟ ลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าไง
ไม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลูกค้าก็บอกไว้ใส่เองเหมือนอะไรเมื่อเช้า
<laughs> ธรรมดาหรอกไม่สำเร็จหรอก
เออ นี่ไงนี่ไง
พี่ใครเนี่ย โอ้โห พี่โจ๊ก รอลุ้นลายเดือดเดือด เดือดไม่พอถามจริงที่ได้ไปอ่ะ กระสอบนี้ประมาณ สี่สิบห้า โลค่ะ สี่สิบห้า โลมาร้อยตัวบวกลบนะคะ แคปหน้าจอเลยพี่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ลงใหม่ๆใกล้หมดแล้วเด้อ เบอร์หนึ่งนะคะ